ค่ะวันนี้นะคะมาพบกับช่องรักคนตัวเตี้ยค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาประกาศผลกิจกรรมค่ะเราบอกว่าเราจะมีแค่สามรางวัลนะคะแต่มันมีหกรางวัลนะก็มีคนแรกสิบสองคนนะคะคนที่ไม่ได้อยู่ในนี้หกคน สองสี่หกคนที่ไม่ได้มีใครบ้างไปดูเลยคนแรกก็จะเป็นเปีย คนที่สองก็จะเป็นคนที่ชื่อป๋อ คนที่สามก็จะเป็น นุ่นคนที่สี่ก็จะเป็นนาง คนที่ชื่อนางคนที่ห้าก็จะเป็นคนที่ชื่อปามี่คนที่หกคนสุดท้ายก็จะเป็นคนที่ชื่อว่าพีมนะคะที่ไม่ได้นะคะที่ไม่ได้นะคะย้ำนะคะที่ไม่ได้คนที่ได้นะคะมีหกรางวัลรางวัลที่หกก็จะเป็นของพี่มาปางอันนี้เราเราจับไปแล้วนะคะ เราจับไปแล้วเราไม่ได้โกงนะ พี่มาปาง อันดับที่ห้าก็จะเป็นของอันมีของแถมด้วย อ้อยอันดับที่สี่ก็จะเป็นของฝน มีขนม เอกหวานสองห่อ นะคะ คนที่สาม ป้า อันนี้ห้าอันนี้หกห้า สี่ สี่นะคะก็จะเป็นคนที่ชื่อชื่อว่า ครีมนะคะเอาใหม่เนาะคนที่ รางวัลที่หกได้เป็นพี่มาปางรางวัลที่ห้าได้เป็นอันรางวัล ที่สี่ได้เป็น โฟมอสอันนี้เป็นของแถม นะคะคนทุกคนอาจจะไม่มีของแถมเนาะ รางวัลที่สามก็จะเป็นฝน ขนมเอกวัน รางวัลที่สองก็จะเป็นคนที่ชื่อว่าเบลอยู่ข้างในก็จะมีเป็น ขนมเอ็กวัน แล้วก็เป็น วาฟเฟิลคิตตี้อันนี้เราจะเขียนว่าเป็นที่เบลไว้นะคะเขียนว่าเบลเฉยๆแหละ ไม่ชื่อว่าเบล แต่กล่องเราเขียนว่าพี่เบลนะคะอยู่ตรงนี้ นะคะ แล้ว คนสุดท้ายก็จะเป็นคนที่ชื่อว่าเฟิร์น ข้างในมันก็จะมี อะไรไปดูกัน อุ๊ย เป็นขนม เอ็กวัน เป็นปลานะคะ โอเค เราจะเขียนโน้ตไปให้ด้วยนะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะอย่าลืมกดโอ้เดี๋ยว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 แจ้งด้วย แจ้งด้วยนะคะว่า คนที่ชื่อว่าเฟิร์นคนที่ชื่อว่าเบลแล้วก็คนที่ชื่อว่า โฟโมสนะคะที่ได้รายงานตัวในเฟซเอ้ยนี่ YouTube นะคะ รายงานตัวใน YouTube รายงานตัวว่า เช่นคนที่ชื่อว่าเฟิร์นรายงานตัวว่า ชื่อเฟิร์น ได้รางวัลที่หนึ่งอย่างนี้ ก็เดี๋ยวเราจะให้ชื่อเฟซไปชื่อเฟซเราเนาะเขาบอกว่าทักเฟซเรามาได้เลย แล้วก็เราก็จะให้เราก็เราจะให้ชื่อเฟซไป อย่างนี้เราคุณก็ส่งเยี่ยมมาก็ได้ หรือบอกว่าชื่อเฟิร์นก็ได้ ชื่อเฟิร์นได้รางวัลที่หนึ่งมันจะง่ายกว่าเนาะ ชื่อเฟิร์นได้รางวัลที่หนึ่งแล้วทีนี้ เราจะทักไปนะคะ เราจะทักไปแล้วจะขอที่อยู่อะไรประมาณนั้นนะคะ ก็สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ คนที่ชื่อฝน ฝน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ฝนอันพี่มะปราง ทักเฟซด่วนนะคะ บ๊ายบายค่ะ ให้เวลาแค่หนึ่งวันเท่านั้นนะ เพราะว่าเราจะไปส่งของนะคะ บ๊ายบายค่ะ